มีคนไข้ถามหมอเข้ามาเยอะนะคะ ว่าสีสมุนไพรแต่ละสีเนี่ยสามารถบ่งบอกถึงการดูแลอวัยวะแต่ละอย่างได้หรือไม่นะคะ วันนี้หมอมีคำตอบมาฝากกันค่ะ สวัสดีค่ะ แพทย์แผนจีนธันวรัตน์มีชัยค่ะ หรือจะเรียกว่าหมอเปียโนก็ได้นะคะ เป็นแพทย์แผนจีนอายุรกรรมเฉพาะทางระบบต่อมไร้ท่อค่ะ ห้าอวัยวะหลักนะคะสำหรับทางแพทย์แผนจีนจะมีปอด ม้าม ไต หัวใจ ตับนะคะ ซึ่งอวัยวะทั้งห้านี้ก็สอดคล้องกับสีเหมือนกัน ปอดจะคู่กับสีขาว ม้ามจะคู่กับสีเหลือง หัวใจจะคู่กับสีแดง ไตจะคู่กับสีดำ ตับก็จะคู่กับสีเขียวนะคะ ซึ่งแต่ละสีเนี่ยหมอก็จะมาบอกว่าสมุนไพรแต่ละตัวช่วยรักษาอะไรบ้าง ซึ่งวันนี้นะคะหมอจะมายกตัวอย่างสมุนไพรแต่ละสีให้ฟังกันค่ะสำหรับสมุนไพรกลุ่มแรกนะคะ กลุ่มสีขาวเลยก็จะมีลังนกหรือปลายเหอนะคะ ตัวนี้จะเน้นในเรื่องของการชุ่มชื้นปอดนะคะ เสริมสร้างสารน้ำต่างๆด้วย ส่วนสมุนไพรสีแดงนะคะ อย่างเช่นต้าจ่าวหรือที่เรารู้จักกันเลยก็คือพุทราจีน แล้วก็หงควานะคะ ตัวนี้จะเน้นในเรื่องของการบำรุงเลือดบำรุงหัวใจได้ดีค่ะ แล้วก็สมุนไพรกลุ่มที่สามนะคะ จะเป็นกลุ่มสีเขียวค่ะ สีเขียวเนี่ยจะเน้นในเรื่องของการบำรุงตับเลย อย่างเช่นใบสะระแหน่หรือใบหม่อนที่เรารู้จักกันนะคะ ส่วนตัวที่สี่เลยก็คือจะเป็นสมุนไพรสีดำ สีดำจะเน้นในเรื่องของการบำรุงไต อย่างเช่นงาดำ ถั่วดำหรืออีกอย่างหนึ่งเลยที่เราอาจจะเคยเห็นกันบ้างเลยก็คือตระกูลของโกจิเบอร์รี่ก็คือ black โกจินะคะ ตัวนี้จะเน้นในเรื่องของการบำรุงตับบำรุงไตด้วย เน้นในเรื่องของการบำรุงสายตาด้วยเหมือนกันค่ะ แล้วก็กลุ่มสุดท้ายนะคะ จะเป็นกลุ่มสีเหลืองค่ะ ตัวนี้จะช่วยในเรื่องของการบำรุงม้ามกระเพาะนะคะ ตัวสีเหลืองเลยที่เราคุ้นเคยกันเลยก็คือขิงนะคะ ขิงตัวนี้เขาจะมีฤทธิ์ร้อน เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะมีช่วยในเรื่องของการอบอุ่นลมปราณของม้ามกระเพาะด้วย อีกตัวหนึ่งเลยที่เราได้ยินกันบ่อยๆเลยก็คือปักขีหรือหวงฉีนะคะ อันนี้จะเน้นในเรื่องของการบำรุงลมปราณแล้วก็ช่วยอบอุ่นม้ามกระเพาะ นอกจากนี้เลยก็คือยังมีเรื่องของปอดด้วยเหมือนกันค่ะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับสีสมุนไพรที่หมอบอกมา ถ้าท่านใดนะคะมีคำถามหรืออยากสอบถามอะไรเพิ่มเติมเนี่ยคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ หมอเปียโนขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ